วันนี้ผมมีเมนูกล้วยๆมาฝากนะครับโมเลนหรือกล้วยทอดอินโด เมนูนี้ง่ายมากๆเลยนะครับไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาผสมในส่วนของแป้งโมเลนก่อนนะครับ เราใช้แป้งขนมปังนะ เดี๋ยวร่อนแป้งก่อนครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับตามด้วยเกลือป่น ผมใส่งาดำลงไปเลยนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ส่วนผสม น้ำตาลเกลือแป้งแล้วก็งาดำเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็ใส่เนยสดจืดลงไปใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะครับอุณหภูมิห้องก็อยู่ที่ประมาณ 20-25 องศานะก็คือเนยมันจะไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะเนยนี่สามารถนิ่มพอที่จะสามารถ ขยี้ด้วยมือได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับถือว่าโอเคใช้ได้แต่ถ้าเหลวไปเดี๋ยวมันจะเละนะครับไม่ต้องถึงขนาดเหลวเป็นแบบเนยละลายนะอันนี้ก็ถือว่าขยี้ได้แล้วก็ขยำเนยกับแป้งให้เข้ากันเลยนะครับสำหรับคนที่มีเครื่องตีแป้งนะครับสามารถใช้เครื่องตีแป้งได้นะครับตัวแป้งโมเลนจะมีลักษณะมีความหนืดค่อนข้างเยอะนะครับก็ใช้เป็นตะขอนะครับใช้เป็นตะขอตีเนื่องจากวันนี้ปริมาณไม่เยอะนะครับที่ผมทำก็ใช้กล้วยแค่หวีเดียวผมก็ใช้ผสมด้วยมือเพราะว่าเครื่องตีแป้งที่ผมมีนี่เป็นเครื่องใหญ่เลยล่ะตอนนี้ผมก็ผสมเนยกับแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับก็จะค่อยๆใส่น้ำลงไปค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดเพราะว่าถ้าเกิดน้ำเยอะไปนะครับก็จะทำให้แป้งเหลวถามว่าทำไมถึงแบบใส่ทีละน้อยใส่ทีเดียวหมดเลยไม่ได้เหรอถ้าเราทำอาหารเกี่ยวกับแป้งนะครับอุณหภูมิในห้องสำคัญเลยนะครับความชื้นในอากาศมีผลต่อแป้งโดยตรงบางทีเราผสมในห้องแอร์นะครับก็แป้งอาจจะแห้งเกินไปก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำนิดนึงเราจะนวดจนเนื้อเนียนเลยนะครับแล้วก็แป้งมีความเหนียวนะครับจะสังเกตว่าขอบที่ก้นอ่างผสมเนี่ยจะไม่มีแป้งแห้งๆเหลือแล้วนะครับเดี๋ยวผมย้ายมานวดบนโต๊ะนะครับเราก็จะนวดให้แป้งเหนียวเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็นวดมา จนแป้งเนียนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ พักแป้งเป็นเวลาสัก15นาทีเอาฟิล์มแรปหน่อยนะครับ กันแป้งแห้ง เราก็จะพักแป้ง15นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมกล้วยกัน ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมกล้วยนะครับกล้วยที่ใช้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับวันนี้ผมใช้เป็นกล้วยสุกนะครับไม่ต้องงอมจัดก็ได้เราก็จะทำการผ่าสี่แบบนี้ผ่าสี่เลยนะครับเวลาเลือกซื้อกล้วยก็ลองดูกล้วยที่มีจำนวนลูกเยอะหน่อยนะครับเราก็จะทำได้หลายชิ้นหน่อยเพราะกล้วยลูกนึงก็หั่นได้4ชิ้นนะครับยิ่งจำนวนกล้วยหวีหนึ่งมีจำนวนลูกเยอะหน่อยก็ได้กำไรนะครับอันนี้เราไม่ได้ชั่งน้ำหนักขายเรานับเป็นชิ้นขายนะครับ โอเคอันนี้ผมก็หั่นกล้วยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของการรีดแป้งแล้วก็นำมาพันกับกล้วยเพื่อจะเอาไปทอดกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของถุงพลาสติกผมใช้เบอร์ 10x15 นะครับนำมาตัดแล้วมาแผ่ออกนะครับ ตอนนี้แป้งผมก็พักมาครบ 15 นาทีแล้วนะครับแล้วกล้วยก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราโรยแป้งแห้งหรือแป้งนวลลงโต๊ะนิดนึงเดี๋ยวโรยบางๆหน่อยนะผมก็ใช้เป็นแป้งขนมปังเดียวกับที่เรามาทำแป้งตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการรีดแป้งบนโต๊ะนี้ฮะผมก็จะแบ่งแป้งออกมาเพื่อจะนำมารีดนะครับเป็นแผ่นบางๆนะครับนำมารีดสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็เอาฟิล์มแรปไว้ก่อน ก็แป้งที่แบ่งมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการรีดแป้งนะครับก็จะเอาถุงพลาสติกนี่แหละ คลุมไว้นะครับแล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือลูกกลิ้งนะครับทำการรีดแป้งให้บางนะครับถ้าเป็นไปได้พยายามรีดให้เป็นสี่เหลี่ยมขยายออกไปด้านข้าง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะใช้อุปกรณ์อีกตัวมาช่วยก็คือสำหรับตัดนะครับผมจะใช้เป็นลูกกลิ้งสำหรับตัดพิซซ่านะครับใครไม่มีใช้มีดก็ได้นะแต่ตัวนี้มันก็จะสะดวกในการตัด เราก็จะตัดขนาดความกว้างสักประมาณ1เซนถึง1เซนครึ่งนะครับ ใช้วิธีการกะเอานะครับ กรีดแบบนี้เลยตัดไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปม้วนไปพันกับกล้วยนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้ว สำหรับขอบที่ไม่สวยเราสามารถนำไปผสมกับก้อนที่เหลือแล้วก็นวดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็นำมาใช้ได้อีกนะครับ เราก็จะมาเริ่มพันกล้วยกันเลยนะครับกล้วยที่เราหั่นเตรียมไว้นะเราก็จะพันที่หัวก่อนเวลาพันนะครับเทคนิคคือพยายามดึงนะครับพันไปแล้วก็ดึงยืดนะครับ จะได้แน่นหน่อยนะครับพันให้ทบให้เหลื่อมกันด้วยนะครับเวลาพันในส่วนของแป้งเรามีความเหนียวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราดึงได้นะครับไม่ขาดยืดได้เลยถ้าเกินนะก็เด็ดออกได้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวยงาม สำหรับคนที่ชอบมันญี่ปุ่นนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนจากกล้วยเป็นมันญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้มันญี่ปุ่นเพราะว่าผมชอบมันญี่ปุ่นนะเวลาหั่นมันญี่ปุ่นก็อย่าหั่นหนามากนะครับเพราะว่ามันก็จะสุกช้ากว่ากล้วยนิดนึงนะครับก็ให้หั่นขนาดไม่ต้องโตมากพันเหมือนกับที่เราพันกล้วยเลยมันนี่จะพันง่ายกว่าด้วยนะครับเนื่องจากมันมีความแข็งอยู่นะครับลักษณะของมันญี่ปุ่นเนี่ยมีความหวานอยู่แล้วนะครับพอเวลาไปทอดนี่ก็พอได้รับความร้อนก็จะยิ่งหวานไปอีกนะครับอร่อยเลยล่ะเวลาดึงก็ยืดๆนิดนึงนะ เวลาพันเนี่ย ก็ดึงๆยืดๆนิดนึงนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้ เตรียมในส่วนของกล้วยโมเลนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทอดกันตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่โมเลนลงไปเลยนะครับ เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะแล้วก็พอใส่โมเลนไปแล้วเราก็ปรับไฟเป็นไฟกลางค่อยๆทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโมเลนนะครับก็วิธีการทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวลองมาชิมก่อนแล้วกันนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยมากๆเลยอ่ะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็แป้งเนี่ยยิ่งเรารีดบางเท่าไหร่นะครับมันจะกัดแล้วแบบกรอบมากๆนะครับแล้วก็พอเนื้อกล้วยเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มความหวานของกล้วยนะครับอร่อยมากๆทีนี้เวลาเราขายนะครับก็ผมแนะนำว่าอาจจะใช้เป็นถุงกระดาษซองกระดาษลักษณะนี้ก็ได้นะครับขนาดก็ประมาณ11 คูณ 17 เซนนะครับประมาณนี้นะครับ
เรามาดูต้นทุนสำหรับปีนี้นะครับ 2022 นะ ว่าตอนนี้เนี่ยโมเลนของเราเนี่ยต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมใช้กล้วยนะ1หวีนะครับเป็นกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็วัตถุดิบตัวอื่นๆเราก็ใส่ค่ายิวไปนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้เนาะ ก็จะมีค่าเผื่ออื่นให้อีก 10% นะครับค่าเผื่ออื่นจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์ค่าถุงหิ้วอะไรก็แล้วแต่หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปสูตรนี้เนี่ยทำแล้วเนี่ยผมนับชิ้นได้ประมาณ55ชิ้นนะครับต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่บาท70ขายเป็นชุดชุดละ5ชิ้นนะครับก็จะได้11ชุดต้นทุนต่อชุดอยู่ที่8บาท49สตางค์มาดูราคาขายกันนะครับถ้าสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายนะครับก็จะอยู่ที่24บาท26สตางค์ผมขาย25บาทครับก็จะได้กำไรนะครับอยู่ที่16บาท55สตางค์นะครับสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยนะทำง่ายด้วยนะครับก็ลองนำไปฝึกทำกันดูนะครับสามารถทำขายได้เลยนะครับสูตรนี้